ถามมาว่ามีใครเพิ่งตื่นมาแล้วอยู่ดีๆก็ร้องไห้ มีเรื่องคิดในหัวทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน บอกพระเจ้าเอาเราไปทีเหนื่อยมากพอแล้ว อีกคำถามนึงนะครับจากคุณอลิตา มีใครหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ทั่วท้องบ้างคะ เราหายใจไม่อิ่มมาสามวันแล้วค่ะ กลัวตายมากๆเลยค่ะ เขาถามมาว่ามีใครเป็นกรดไหลย้อนบวกแพนิคเหมือนเราบ้างคะ สวัสดีครับทุกคนผมโอจากช่องแพนิคที่รักนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูช่องนี้เนาะช่องนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอาการแพนิค อาการซึมเศร้า วิธีจัดการความคิดความกังวลความเครียดต่างๆ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้เป็นหมอเนาะแต่ผมก็เคยเป็นผู้ป่วยทั้งป่วยแพนิคป่วยซึมเศร้า แล้วก็รักษาตัวอยู่ สามสี่ ปีจนสุดท้ายหาย แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแล้ว แล้วก็ทำเพจชื่อว่าแพนิคที่รัก มีคนมาปรึกษาหลายพันคนมากๆอะไรเงี้ยครับก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ้ยคนคนที่เป็น โรคแพนิคเยอะมากๆ แล้วก็คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็เยอะมากๆ ก็เลยอยากจะเอาสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆในเพจถามมาแล้วก็มาตอบให้ทุกคนฟังอะไรเงี้ยครับ จะได้มีประโยชน์กันในวงกว้างเนาะโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยเนาะ ก็มาดูคำถามของคุณลลิตนะครับที่ถามเข้ามาในกลุ่ม Facebook Panic ที่รักนะครับ เขาถามมาว่ามีใครเป็นกรดไหลย้อนบวกแพนิคเหมือนเราบ้างคะ หลังจากกินข้าวอิ่มจิตตกตลอดเลย กลัวไหลย้อนกำเริบ แล้วก็แพนิคจะตามมาเริ่มวิตกกังวล เริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง กลัวหวาดระแวงไปหมด ทั้งๆที่ก็ save เรื่องการกินอยู่นะคะ ไม่กินให้แน่นท้องมากไป แต่เรื่องความคิดนี่ห้ามไม่เคยได้เลย รู้สึกไม่ดีทุกครั้งหลังกินข้าวเลยค่ะ ใครมีวิธีแนะนำหน่อยค่ะ ก็ เรื่องเอ่อกรดไหลย้อนแพนิคเนาะ จริงๆอะกรดไหลย้อนเนี่ยมันสามารถจัดการได้ด้วยการที่เราทานพวกโปรไบโอติกนะครับ ก็อย่างผมจะทานโยเกิร์ตที่ไม่ผสมน้ำตาลเนาะโยเกิร์ตธรรมชาติอะไรเงี้ย มันก็จะมีโยเกิร์ตที่เป็นเครื่องดื่มกับโยเกิร์ตที่เป็นคงตัว โยเกิร์ตคงตัวก็คือที่เราแบบเอาไว้ใส่ นู่นนี่นั่น แล้วก็ตักช้อนกินอะไรเงี้ยครับ ส่วนโยเกิร์ตที่เป็นเครื่องดื่มก็จะเป็นแบบเทแล้วก็ดื่มได้อะไรเงี้ย ผมก็จะทานทั้งสองแบบอะไรเงี้ย ช่วงเช้าผมจะทานไม่ได้เยอะมากนะครับ ทานแบบประมาณครึ่งแก้วอะไรเงี้ยครับ ตอนท้องว่างๆก่อนมื้อเช้า แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยบางทีผมก็จะทานบ้างไม่ทานบ้าง ก็คือจะเป็นตัวโยเกิร์ตคงตัว ก็คือราดน้ำผึ้งนิดหน่อย แล้วก็ตักเข้าปากกินอะไรเงี้ยครับ คือมันจะช่วยทำให้ปรับสมดุลในลำไส้ได้นะครับ แล้วก็พอลำไส้เราดีขึ้นเนี่ย สมองเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับ มันจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องลำไส้คือสมองที่สองของเรา แนะนำลองหาอ่านหนังสือที่ชื่อว่าสมองซ่อมได้ดูนะครับ เพราะว่าในนั้นก็จะมีพูดถึงเรื่องลำไส้อยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าปกหนังสือไว้ให้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้างล่างผมก็จะมีทำลิงก์หนังสือเล่มนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เผื่อใครแบบหาหนังสือเล่มนี้อยู่ก็กดดูลิงก์ข้างล่างได้นะครับ มีคำถามมาจากสมาชิกไม่ระบุตัวตนในกลุ่มนะครับ เขาถามมาว่ามีใครเพิ่งตื่นมาแล้วอยู่ดีๆก็ร้องไห้ มีเรื่องคิดในหัวทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน บอกพระเจ้าเอาเราไปทีเหนื่อยมากพอแล้ว อันนี้มันน่าจะเป็นความคิดที่เรากังวลนะครับ ทั้งเรื่องอดีตแล้วก็เรื่องอนาคต บางทีถ้าสมมติว่าเรามีอาการร้องไห้โดยไม่รู้ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย แนะนำว่าลองอาจจะเขียนมาก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้เรา คิดอะไรอยู่ รู้สึกอะไรอยู่ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตอะไรเงี้ยครับ พอเราเขียนออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเรามีส่วนไหนที่เราควรจะต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยครับ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป็นมีอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ย การหาหมอจิตแพทย์ หรือว่าการพบกับนักบำบัดเพื่อพูดคุยเนี่ย ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่า บางอย่างอ่ะเราพอเราอยู่ใกล้เกินไปอ่ะเรามักจะมองไม่เห็นปัญหาของเรา หรือเรามักจะมองไม่เห็นทางแก้ของเรา เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าปัญหาคนอื่นอ่ะเราแก้ได้ดีมากๆ แต่ปัญหาตัวเราเองเรากลับแก้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เช่นกันครับ การที่เราไปคุยกับนักบำบัดเนี่ย เขาก็จะพูดถามแล้วก็ชี้ให้เราเห็นถึงปัญหา โดยที่เราจะเป็นคนเห็นปัญหานั้นเอง และสุดท้ายเราจะหาวิธีแก้นั้นได้เองครับคำถามต่อมานะครับจากคุณกวา ถามว่าทำงานอยู่ดีๆ อาการกำเริบมือสั่นเวียนหัวอยากกลับบ้านมากค่ะทรมานไม่อยากเป็นเลยค่ะ จริงๆแพนิคเป็นโรคที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับ คิดไม่ได้คิดปุ๊บมาปั๊บ แล้วก็ ถ้ากลัวไม่อยากให้มายิ่งมา ดังนั้นอยากจะให้แนะนำว่า ปล่อยสบายๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับมันเยอะมากเลยครับ เพราะบางทีพอเวลาเรายิ่งคิดยิ่งกังวลกับมันมากอาการมันก็จะยิ่งมาง่ายขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยผ่านอาการแพนิคมาแล้วอะรู้ดีว่าเป็นแพนิคแล้วไม่ตาย แม้ว่าเราจะกังวลแค่ไหนว่าเฮ้ย หัวใจฉันกำลังจะวายไหมหรือว่าเส้นเลือดสมองฉันกำลังจะแตกไหม ถ้ากังวลอย่างนั้นนะผมแนะนำว่าให้ลองไปตรวจสุขภาพให้แน่นอนก่อน พอเราตรวจสุขภาพไว้แน่นอนแล้วเนี่ย เราสบายใจแล้วเราก็พอเรามีอาการเราก็จะได้กลับมานึกถึงเรื่องนั้นอีกว่าอ๋อจริงๆแล้วเรา เราไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพราะว่าเราก็ไปตรวจสุขภาพมาแล้ว อีกคำถามนึงนะครับจากคุณอลิตา มีใครหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ทั่วท้องบ้างคะ เราหายใจไม่อิ่มมาสามวันแล้วค่ะ กลัวตายมากๆเลยค่ะ จริงๆการหายใจไม่อิ่มหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ยฝึกด้วยการหายใจสี่ เจ็ด แปดได้นะครับ ก็คือหายใจเข้าสี่วิ กลั้นหายใจนับ หนึ่งถึงเจ็ด ช้าๆในใจ แล้วก็ หายใจออกทางปากนับ หนึ่งถึงแปด เป็นวิธีที่ผมจะ สอนแทบทุกคลิปเลยครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้เรา สามารถผ่อนคลาย สามารถรีเซ็ต สมองเราได้ดี แล้วก็สามารถทำให้เรา รู้สึกดีขึ้นจากความกังวลใจได้ อันนี้คือเป็น หลักการวิทยาศาสตร์เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ ไปกระตุ้นสมองส่วน prefrontal cortex ก็คือสมองด้านหน้าของเราทำให้ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นสมองส่วนหลักเหตุผลอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นฝึกหายใจตัวนี้ไว้ พอหายใจเข้าอยากให้สังเกตท้องที่พองและยุบด้วยนะครับ ก็เรียกว่าหายใจ สี่ เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่าหายใจไม่อิ่มมาสามวันแล้วเนี่ยกลัวตายมากๆเลย ต้องหาเหตุผลนะครับว่าเพราะอะไรเราถึงจะตายจากการหายใจไม่อิ่มอะไรเงี้ยครับ บางทีเนี่ยการที่เราหายใจไม่อิ่ม มันอาจจะเกิดจากการที่เรากังวลเครียดมากเกินไปหรือเปล่า แล้วมันเป็นวงจรอุบาทนิดนึงเหมือนกันนะครับ เมื่อเรากังวลเมื่อเราเครียด เราก็จะหายใจสั้นลง แล้วพอเราหายใจสั้นลง มันก็ยิ่งทำให้เราเครียดกังวลมากขึ้นไปอีก มันก็จะวนวนวนอยู่อย่างเงี้ยครับ เหมือนอาการ hyperventilation ที่หลายๆคนอาจจะเป็นนะครับ ก็คือหายใจแบบ อย่างเงี้ยครับ หายใจแบบกระชากหายใจแบบเยอะเกินไปจนต้องเอาถุงอะไรสักอย่างมาติดที่จมูกเพื่อที่ทำให้ ออกซิเจนในร่างกายน้อยลง แล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์แบบเข้าไปผสมพอดีอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเรื่องการหายใจอ่ะ อยากให้ฝึก เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีระบบการทำงานที่ สามารถบังคับได้และไม่สามารถบังคับได้ ที่สามารถบังคับได้ก็คือมือที่เราสามารถแบบขยับได้กระพริบตาได้ สิ่งที่เราสามารถทำได้โดยเราสั่งการ กับ สิ่งที่เราไม่สามารถสั่งการมันได้ก็คือการทำงานของอวัยวะภายในต่างๆ การทำงานของกระเพาะอาหาร การทำงานของหัวใจที่มันทำงานเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่มันจะมีการทำงานหนึ่งที่เราสามารถบังคับได้และมันสามารถทำงานได้โดยเราไม่รู้สึกตัว เช่นอะไรบ้าง เช่นการกระพริบตา คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้สึกตัวว่าเรากระพริบตาจริงไหมครับ แล้วก็การหายใจเข้าหายใจออก เราไม่ไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราหายใจเข้าหายใจออก แต่เราสามารถบังคับมันได้ การกระพริบตาก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นอยากจะให้ใช้การหายใจเนี่ย มาบังคับทำให้ร่างกายเราสงบลง ก็คือวิธีการหายใจ สี่ เจ็ด แปด ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าเราจะกังวลจะเครียดจะกลัวหรือจะมีอาการอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถควบคุมการหายใจได้ แล้วพอเราควบคุมการหายใจเป็นปกติได้แล้วเนี่ย ทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองครับ ลองฝึกฝนดูนะครับ อยากให้ฝึกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ย แล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะ เรา เราจะจัดการมันไม่ทัน ยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติอยู่ดีๆวันนี้ให้คุณไปแข่งวิ่งร้อยเมตร เอาเวลาที่ดีที่สุด ผมว่าเราก็ถ้าเราไม่ใช่นักกีฬาอยู่แล้ว ผมว่าเราก็คงทำได้ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนจนวันหนึ่งเขาให้เราไปแข่งเราก็สามารถทำได้จริงไหมครับ เรื่องง่ายๆประมาณนี้เลยครับ ที่ เราทุกคนสามารถฝึกฝนแล้วก็ทำให้ตัวเองโอเคขึ้นได้ สภาพจิตใจสภาพอาการต่างๆเนี่ยมันสามารถค่อยๆทำให้ดีขึ้นได้ โดยการที่เราสังเกต ฝึกแล้วก็ไปตรวจซะจะได้สบายใจ มีอีกคำถามหนึ่งก็ไม่เชิงคำถามนะครับ มีคนพิมพ์มาในกลุ่มนะครับ เขาบอกว่าเมื่อคืนกินเหล้าจนเช้า ตอนนี้เหมือนหัวจะระเบิด กลัวมากๆเลยตอนนี้กลัวเส้นเลือดแตก จริงๆถ้ามีอาการวิตกกังวลอาการแพนิคแนะนำว่า งด การดื่มเหล้านะครับ แล้วก็สิ่งเสพติดทั้งหลาย ยิ่งการที่ดื่มจนเช้าแล้วก็ ไม่ไม่ได้นอนเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เรามีอาการมากขึ้นเนาะแล้ว พอมันมีอาการปุ๊บแบบความกังวลมันเข้าไปเพิ่มอ่ะแล้วยิ่งกังวลมันก็จะยิ่งเครียดไม่แปลกเลยครับที่จะมีอาการกลัวเส้นเลือดแตกเพราะว่าตอนที่ผมนอนไม่พอผมก็จะมีความกังวลเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยวันนี้จะมีอาการนู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันแล้วก็ถ้าใครมีคำถามพิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปตอบให้ว่าเออเราจะสามารถ จัดการความคิดวิตกกังวลอาการต่างๆยังไงแล้วก็ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้เห็นกันพอเวลาผมทำคลิปครั้งหน้ายังไงวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย